ใส่จานพัก
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคน
ผ้าละก้าละก้าหนึ่งนะ
สบายดี เอฟ ซี และเอื้อยอ้ายทุกๆท่านเนาะ
บ่เออ
พบพ้อกันแต่เช้าๆมื้อนี้พี่น้องมา พี่แหละทางเฮือนบุญแจกข้าวพี่แหละเนาะ
จอยกับโบตักสวยน้อยคันว่าผักหวานก็ได้คันว่าอะไร
มาช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นแล้วก็ แต่งพาข้าวพาน้ำ
กูจะเอาแป้งมาฝากกันแต่ขายเดียว
จังหัน ใส่บาตรยาดน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายในการทำบุญเนาะ
ไปเบิ่งว่ามีหมากกระโพดในตู้ ไปคุ้มไข่อันนางเอื่อยคือ ยังมีซองอันเอื่อย
เออข้าวต้มตัดคือมีฮอตซอง
เอื่อยเอ้ยคำมันอันนักไว้ เขาคือแต่งผ้าตามผ้าคนนั้นน่ะ บ่ได้ก็ได้ไปตั้งไว้นะ ไปใส่บ้านให้เนาะ
อ่ะแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ ครบสูตร อ่าทางนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอะนะบ้างเนาะ
มันพูดเด้าแข็ง
เอาตองมาเฮ็ดเป็นช่วยหั้นนะ
ยาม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 
แล้วก็ยัดดอกไม้เงิน ดอกไม้หนึ่งคู่เทียนหนึ่งคู่แล้วก็เงินใส่ บ้างตัวนี้เฮ็ดบ้างบ้างขานำสัตว์เด้พี่น้อง สมมุติว่า ขางัวจักโตก็นับเอาแข้งเอาขามันมีจักขา แล้วก็ใส่ขาละบ้าง
ขาขา
ในงานนี้มีงัวสามโตก็
แข็ง
สิบสองบ้างเนาะ เออ สองโตก็แปดขาก็แปดบ้างบ่ เป็ดไก่จักโตก็ นับเอา ขาละบ้าง
โอ้ยมันก็กลัวเลยเฮ้ย
สุริวงศ์
ไปใส่นะ
มาซาเนาะ เอ่อให้ผมมา
นับซอยกันยันกูนับบ่ถึงน่ะ
อาจารย์ใหญ่สุริวงศ์มาจาก
เอาไปใส่ผ้าซะก่อนมันบ่พอจะใส่
ศรีวิไลเจ้าอธิการวัด ศรีวิไล
ผ้า เบิดผ้า
เอ่อนั่นจ้ะ
ฮะ บ่แล้วอันเอาไปใส่เบิดผ้าไม่ใส่แต่นี่นี่
หาทั้งยันนี้พี่น้องเนาะ อ๋อเฒ่าแก่มาพี่ดูคนได้เป็นเฒ่าเป็นแก่นะ
กูก็ยังได้หลายเติบ
เขามานั่งในเนี่ย
ใบพันกีบมึงรู้บ่
ทั้งแล้วแล้วก็เลย
เออก็บ่เป็นอะไรคันมีหั่นนะมันบ่เป็นอะไรคันมีนั่นใส่เข้าไปสิบพันบาทสิบพันก็ยังได้
เบิดแล้วเบิดแล้วพ่อแล้ว
อืม เอาไว้ใบสองพันเอาใบนี่ล่ะ
ใส่ใบตัวไหน
ใบน้ำมึงนี่มันยังมันได้แล้วอันนึง
ตกลงไม่ครบแล้วบ่ครบ
ครบแล้วมันได้แล้วอันนึง
ตอนนี้ก็ได้ เลิกใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเนาะพี่น้อง
ติสวัส
การใส่บาตรนี่แม่นคนในครัวเรือน ใส่ก่อนหลังจาก
ติโก
คนในครัวเรือนใส่ก่อนแล้วก็แม่น
หิปัสสิโก
อ่าคนนอกเนาะคือญาติพี่น้องผู้ที่ ใกล้เคียงแล้วก็ชาวบ้าน
โกวินโยหิอันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตัง
อันนี้ใส่บาตรถวายสังฆทานถึงดวงวิญญาณของท้าวเอกเนาะ
บุคลาเอสาภะคะวะโต
เด็ก อายุวัยแปดเก้าปีที่เสียชีวิตพี่น้อง เป็นหลานชายของอาวมุนนี่แหละอาวมุน
โยตาขินนายโยอันตลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสติ เปาสหสมาภินิมิตสาบุตตันตังอคิเมขลังอุทิตโคราชเสนามาลังทานาติธรรมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะ สยมังคลานิมาลา
ผู้นี้เป็นแม่เฒ่าของผู้เสียชีวิตเนาะ ส่วนเสือลายสีส้มสีดำน่ะเป็น ลูก ลุงของผู้ตาย อันนี้แม่นละสาว
สุทันตาวิธินา
ผู้กำลังใส่ได้นี่เป็นน้าสาวของผู้ตาย
สสะปวันตุเตสยมังคลานิมากิลิงคสวาลังอาติ
ผู้นี้เป็นป้า
ทาวกีจากกรรมสนีวัสุทาลุนัน
เราเป็นลูกชายเดียวพี่น้องผู้เสียชีวิตนะ อ่าพ่อก็ไปทำงานอยู่ไทย ยังเหลือแต่แม่
ลาเนอุกิตคาตกรรมติหัตถาสุทาลุนันตังทาวันติโยสนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทิวิสังคตมาโนสิตวา วาคปินิยายติน
ผู้นี้เป็นลุงใหญ่เพิ่นเสื้อขาวนี่เนาะ
ยามัสเสสันเต
และอันนี้แม่นนายบ้าน
วิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะ มังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจ
ผู้ที่เป็นแม่ผู้เสียชีวิตนี่แหละพี่น้องแพรสีชมพูนี่เนาะ โบสีบัวนี่นะ มัดโบสีชมพู
ป สาริโตติตวามุนินโทตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันตะพุสคัง
อายุก็ยังบ่ได้สูงดอกพี่น้องประมาณซาวกว่าปีนี่แหละ
มหิทิงโปเตนะเทลาลังเกสิเสวทาวิโบคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
โอ้ยอยากอายกล้องแล้วนะเบิ่งทรงนี่
ปโมทันติสุนากันตังสุมังคาลังสุภาปาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมตุโตจโยเทตังพรหมจาริสุปะทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปะนิธิเตปะทาขินาปะทาขินานิกัตตวานาลาพันตาเท ตาทาขิเน นุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนัง
แล้ว
จังซี่ก็บ่ว่า
อ่าหลังจากใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นก็ เทศน์สุด อันน่ะกันเพิ่นแล้วก็ย่อผ้าขาวพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พระแจเนาะใส่บอลนิดหน่อยนั่น
ดอกเฮ้ยให้ว่า ขึ้นใส่กับขน้อยลงมานี่นะ เอากันคนใหญ่ลงมานี่ เอาตัวนี้ก่อนครับลุกไป
ผ้าขาวทั้งเบิดมีอยู่เก้าผ้า อีหยังหยาดติงๆเฮ้ย
เออพาเล็กทุกมา
เฮ็ดหยังนาง
เออ
บ่
เอาน้ำใส่ให้บ่น่ะ
เออ
เออผสมน้ำนะ
โอ้ย
พากรรมพาเวร บ่พาเขา เอามานี่ก็ได้พานี่
ของทานพี่น้อง
ขอให้เป็นขวตาพาน ใส่กันเมืองเมืองพา ทั้งหลัง
ข้างหลัง
ขอให้มีกองผา
ขอให้มีกองผ้า
ทั้งหน้า
ข้างหน้า
ขอให้มีต้นกระพึก
ขอให้มีต้นกระพึก
ผู้ข้านึกสิ่งใด
การนึกสิ่งใด
ขอให้ได้
ขอให้ได้
สมความมาตรปรารถนา
สมความปรารถนา
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
อาสวะ ขยาวหัง นิพพานา สังกตังโหตุ สุตินัง วัตเมทานัง ทานังเม ปริสุทัง
สุทัง
อาสวะ ขยาวหัง นิพพานา
นิพพานะ
สังกตังโหตุ
โหตุ
อนาคเตกะเล คือวัตถุทาน
วัตถุทาน
ของพวกขน้อย
ของพวกข้าน้อย
ได้ให้ดีแล้ว
ได้ให้ดีแล้ว
ขอจงเป็น
ขอจงเป็น
วัตถุทาน
วัตถุทาน
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ถึงความสิ้นไป
ความสิ้นไป
แห่งอาสวะ
แห่งอาสวะ
กิเลส
กิเลส
คือของดองสันดาน
เครื่องสองสันดาน
ขอจงถึง
ขอจงถึง
ซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้านั้นเถิด สาธุ สาธุ อิมานิ มะยังพันเต ปิณฑปัตตานิ ภัตตานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อมหากัง ติกาลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อัฏฐา ปลุคา จีวรานิของท้าวเอก ผู้ที่ลาโลกนี้ หนีไปสู่โลกหน้า ให้มาเยอะหับจับเอา ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าว่าพ้นทุกข์แล้ว ขอให้ได้ขึ้น สู่สวยสุขยิ่งขึ้นไป
ขึ้นไป
ตราบต่อเท่า
ต่อเท้า
ให้ขึ้นสู่พระนิพพาน
สู่พระนิพพาน
ในอนาคตการ
อนาคต
เบื้องหน้านั้นเถิด
เบื้องหน้านั้นเถิด
ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
ประโยชน์
และความสุขให้แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย สิ้นกาลนานเถิด สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
อิมาลาสกุณวันตานาลาปิจาปมามาราชาอิตาจตุโลกา เทวตายาโมเมตามนุสจามาสัตเวลิกาปิจาสเพจตาสุขีวันตุปุญญานิปตาตานิเม
สุขันจติวิทังเทตุ
กิปังปะเปตโวมาตังอิเมนาอุติ
ธัมเมนะอิเมนะ
อุติเสนะจกิปังสุลภิเทวตันุปทานาเสตนังเกสัตตเมหินาธรรมายาวานิพพานันตุมามัง
สันตุสัพพะทา
เทวานุโมทันตุ
สาธุ เรายังว่าบ่ทันแล้ว กับบาปเรา เราว่าบ่ทันได้แล้วจ้า
อิมัง
อิมัง